สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับครูณัชชานะครับ ในวิชา งานขับรถยนต์สำหรับ บทเรียนก่อนแรกเลย เราก็จะมาดูวิธีการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ก่อนออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจเช็คน้ำมันเครื่องกันก่อนเลยนะ ก่อนอื่นเราก็เปิดฝากระโปรงรถก่อนนะ ทีนี้ให้นักเรียนเตรียมผ้าไว้ผืนหนึ่งนะ โอเค เรามาดูหลักการตรวจ เช็ค ระดับ น้ำมันเครื่องกันก่อนนะ ขั้นตอนแรกเราต้องจอดรถให้อยู่ในพื้นราบก่อนนะในทางระดับนะ ให้มันไม่เอียงนะ เสร็จแล้วก็ดับเครื่องยนต์ ถ้ารถเพิ่งขับมาเนี่ยให้รอสักประมาณ3นาทีนะ5นาที ให้น้ำมันมาลงไปที่อ่างให้หมดก่อนนะ เสร็จแล้วก็ อันนี้จะเป็นก้านวัดระดับน้ำมันเครื่อง เราก็ชักขึ้นมาก่อนอื่นเลยเรายังไม่ต้องดูเราเช็ดให้สะอาดก่อน เช็ดให้เกลี้ยงเลยนะ สังเกตว่า ตรงนี้จะมีอยู่ 2 จุดนะ เป็น mark high กับ mark low นะ จุดสูงสุดกับจุดต่ำสุด เราควรจะให้มันอยู่จุดตรงกลางนะ ชักออกมาแล้วอย่าเพิ่งดูนะ ต้องเช็ดก่อน แล้วก็เสียบกลับเข้าไปให้สุด แล้วก็ชักขึ้นมาใหม่ อ่ะคราวนี้ดูระดับได้ละนี่จะสังเกตว่า มันค่อนไปทางข้างล่างแล้ว มันค่อนไปทางข้างล่างแล้วทีนี้ก็เราก็ควรเติมให้มันมาอยู่ตรงกลางนะ อันนี้ก็คือมันพร่องไปหน่อยนึงนะ ก็ สรุปก็คือไม่ควรให้มันต่ำกว่า mark low แล้วก็ไม่ควรให้มันสูงกว่า mark high นะครับ โอเค ต่อมาเราจะมาเช็ค น้ำหล่อเย็นนะ น้ำหล่อเย็นก็จะอยู่ในหม้อน้ำเนาะในแผงรังผึ้งนะ ตรงนี้ก็สังเกตว่า บริเวณตรง ด้านหน้าเครื่องนี้จะมีฝาหม้อน้ำอยู่นะสีเงินเงินนี้ เราก็สามารถเปิดเช็คได้เลยนะแต่ที่สำคัญเลยก็คือห้ามเปิดตอนมันร้อนนะอันนี้ต้องเปิดตอนเครื่องมันเย็นนะเราก็เปิดดู อันนี้เครื่องมันเย็นอยู่นะ ก็คือนี่ นะนี่เขี่ยๆดูเนี่ยมันเต็มเนาะเห็นไหมแล้วเราก็ดูสภาพของน้ำน้ำจะต้องใสนะน้ำจะต้องใสเห็นที่เห็นสีน้ำเงินนี่คือมันเป็น น้ำยาหล่อเย็นนะมันเป็นสีของน้ำยาหล่อเย็นอยู่แล้วแต่ว่ามันจะต้องไม่ขุ่นนะไม่มีตะกอนตะกันอะไรติดอยู่ตามคราบฝานี้โอเค เต็มเราดูว่ามันเต็มดีเราก็ปิดแต่ทีเนี้ยจะเห็นว่ามันมีท่อต่อออกมาเนี่ยนะท่อนี้นะ โอเคเดี๋ยวครูไฟฉายลองนะสังเกตว่าท่อนี้เนาะมันก็จะอ้อมมาที่หม้อพักเนาะมันจะมาที่หม้อพักตรงนี้นะตรงปลายนิ้วคนนี้เนาะ เวลาที่น้ำมันร้อนนะมันอาจจะมีแรงดันดันน้ำออกมาในหม้อพักนี้คราวนี้น้ำในหม้อพักเนี่ยก็สำคัญระดับน้ำในหม้อพักให้เราหาไฟฉายมาส่องนะ อ่ะดูนี่นะ เอาไฟฉายส่องเข้าไปก็จะเห็นระดับน้ำเห็นไหม นะ มันจะมีอยู่2ขีด ขีดที่นิ้วโป้งครูนี่จะเป็นขีดบน นะขีด max ขีดที่นิ้วชี้จะเป็นขีด min เนาะควรจะให้มันอยู่ที่กึ่งกลางระหว่าง max กับ min เนาะโอเค อันนี้ก็เป็นวิธีเช็คน้ำหล่อเย็น ต่อมาเป็นวิธีเช็คน้ำมันเบรกนะครับ จะสังเกตว่าน้ำมันเบรกเนี่ยจะอยู่ บริเวณหม้อลมเบรกนะหม้อลมเบรกก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจำเป็นจะต้องอยู่ตรงนี้ เพราะว่า คนขับเรานั่งนี่ คนขับเรานั่งตรงนี้ ตำแหน่งนี้ แป้นเบรกเราอยู่ตรงเท้าคนขับ หม้อลมเบรกก็จะอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นกระปุกน้ำมันเบรกก็จะอยู่ตรงนี้เนาะทีนี้น้ำมันเบรกเนี่ยควรจะให้อยู่ที่ระดับ max นะ จะสังเกตว่ามันจะมีคำว่า max อยู่ตรงนี้เนาะไม่อยู่ตรงกลางระหว่าง max กับ min แล้วนะ อันนี้ควรจะเต็ม max เลยเนาะ นะวิธีดูก็เราดูที่ระดับตรงนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็มาเปิดดูข้างในก็ได้นะ แล้วเราก็มาดูสี จะสังเกตมันจะเป็นสีอำพันอำพันเหลืองๆนะ ก็ควรจะให้มันใสนะ อันนี้จริงๆแล้วก็เริ่มดำแล้วเนาะ โอเค สรุปว่าน้ำมันเบรกควรจะอยู่ที่ max เสมอนะ โอเค โอเค ต่อมาเราจะ เช็คน้ำมันเกียร์ ทีนี้น้ำมันเกียร์เนี่ยจะยากหน่อย ก็คือเราจะต้องเช็คตอนเครื่องร้อนนะ เครื่องร้อนเราควรจะสตาร์ทเครื่องนะ แล้วก็เข้าเกียร์ P เหยียบเบรกสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้ว เราดึงเบรกมือไว้นะเพื่อความปลอดภัยของเราเองเพราะเราอยู่หน้ารถทีนี้ เราก็สังเกตว่ารถเราเนี่ยเกียร์เราอยู่ฝั่งนี้นะเครื่องเราอยู่ฝั่งนี้เกียร์ลูกเกียร์เราอยู่ฝั่งนี้ก้านวัดมันก็จะอยู่ที่ลูกเกียร์เรานะ เราต้องให้เครื่องร้อนก่อนนะ แต่ตอนนี้รถครูเนี่ยเครื่องมันร้อนอยู่แล้วนะ เราก็ชักก้านวัดออกมานะ ก็เหมือนน้ำมันเครื่องเลย เราก็ลูบก่อนทีหนึ่งนะแล้วเราก็ดูว่ามันมีคำว่า hot เห็นไหม นะมีคำว่า hot เสร็จแล้วก็มีบากๆตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้ เราควรจะให้มันอยู่ตรงกลาง นะ เราก็จิ้มลงไป ให้สุดปุ๊บดึงออกมา แล้วก็ดูนะ อันนี้จะสังเกตว่าระดับน้ำเนี่ยมันเริ่มตกขีดแล้วนะมันเริ่มตกไปแล้วอันนี้ก็ควรเติมแล้วนะ ควรเติมก่อนออกเดินทางนะ เติมให้มันได้มาถึงประมาณนี้ โอเค พอเติมเรียบร้อยเราก็ออกเดินทางได้นะ